แล้วก็มาถึงวันที่รอคอย เป็นเดือนแห่งความสุขมีกิจกรรมต่อเนื่อง ตั้งแต่ตรุษจีน ไปจนถึงวาเลนไทน์นักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวไทยกันอย่างคึกคัก ตั้งแต่ 8 กุมภาพันธ์ 67 พักยาวไปถึง 14 กุมภาพันธ์ 67 ใครว่าวิกฤตเศรษฐกิจคงต้องไปคิดไปตรองกันใหม่ เพราะสถานการณ์มันไม่ได้เป็นอย่างนั้น มุ่งไปสู่เป้าหมายที่คิดไว้เพียงอย่างเดียวว่าเพื่อเอาชนะมันจึงไม่น่าจะถูกต้อง มีนักการเมืองฝ่ายค้านบางคนเสนอว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นมีหลายวิธีเมื่อไปทางนี้ ไม่ได้ควรหาวิธีอื่นๆ ไม่ใช่มาหมกมุ่นอยู่แค่ตรงนี้ แทนที่จะเดินไปข้างหน้าได้กลับกลายเป็นปัญหา สุดท้ายไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลย ในรอบสัปดาห์นี้มีหลายเรื่องหลายประเด็นที่เป็นประเด็นสำคัญ และมีผลต่อความเป็นไปของประเทศด้วย ไม่ว่าจะเป็นดิจิทัลวอลเล็ตที่รัฐบาลจะประชุมบอร์ดใหญ่เพื่อฟันธงว่าจะเอายังไงแน่เพราะมันล่าช้าและเนิ่นนานเกินไปแล้ว แต่ที่น่าจะเป็นไคลแม็กซ์ทางการเมืองที่สุดคือเรื่องของทักษิณที่จะได้พักโทษหรือไม่ว่าไปแล้วเรื่องนี้ถือเป็นประเด็นสำคัญเลยก็ว่าได้ เพราะไม่ใช่สำคัญแค่การเมืองเท่านั้นแต่มันดันไปเป็นเรื่องของประเทศด้วยเพราะทักษิณคือตัวแปรที่มีบทบาททางการเมือง ไม่ใช่แค่รัฐบาลและอำนาจรัฐเท่านั้น แต่ยังหมายรวมถึงความเป็นไปของประเทศด้วย เพราะทักษิณถ้าหลุดพ้นจากการถูกจองจำมีอิสระอยู่ที่บ้านพักจันทร์ส่องหล้าได้ก็เท่ากับดีลทางการเมืองระดับชาติ ประสบผลสำเร็จค่อนทางแล้ว เท่าที่ประเมินแล้วไม่น่าจะมีปัญหาอะไรน่าจะผ่านสะดวกไร้อุปสรรค เนื่องจากมีการปูทางอย่างเป็นขั้นเป็นตอนมาอย่างดี อุ๊งอิ๊งยังพูดเลยว่าตื่นเต้นอยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆ นั่นเท่ากับการันตีได้เลยว่าทุกอย่างโอเคหมดแล้ว รอเพียงวันเวลาเท่านั้น หากพูดถึงเรื่องนี้แล้วมาถึงตรงนี้ทุกฝ่ายคงโล่งอกกันหมด ไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตาม โดยเฉพาะรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีสามารถที่จะตัดสินใจทางการเมืองได้โดยไม่ต้องกังวลเพราะงานใหญ่สุด ได้ลุล่วงเป็นอย่างดี แต่เรื่องการเมืองและอำนาจนั้นมีลักษณะที่แตกต่างจากเรื่องปกติทั่วไป เพราะเป็นเรื่องที่อาจคาดการณ์ล่วงหน้าได้ว่าจะไปทางไหนอย่างไร เพราะเป็นเรื่องของคนที่รู้หน้าแต่ไม่รู้ใจ จึงอยู่ที่การบริหารจัดการให้เกิดความสมดุล สร้างความพึงพอใจระหว่างกันก็น่าจะไปด้วยกันได้ เพราะสังคมโลกปัจจุบันนั้นมันเปลี่ยนแปลงไปมากเกินกว่าที่ตัวเองจะเป็นความถูกต้องทุกอย่างไม่ได้ แต่ต้องรวมหมู่แบบร่วมคิดร่วมสร้างจึงไปด้วยกันได้ไม่ทิ้งใครเอาไว้ข้างหลัง อีกทั้งคู่แข่งทางการเมืองในบริบทใหม่นั้น ไม่ธรรมดาและกล้าที่จะต่อสู้อีกด้วย